มีรอยสักด้วยจริงปะเนี่ยโหอย่างงี้ทำงานข้าราชการไม่ได้แล้วนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้อยู่ช่วงชีเทนะคะ กับเกม Chef Life A Restaurant Simulator นะคะ เกมนี้เป็นเกมที่หนูเพิ่มไว้ในรายการที่อยากได้มานานมากแล้วนะคะ ทุกคนในที่สุดมันก็มาแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ อย่ารอเลือกสล็อตที่1เลยไป เพลงเพราะมาก โอเคเรามาถึงนะคะ ในส่วนที่เป็นการสร้างตัวละครแล้ว โอ้ my god นะคะ เราสามารถสร้างตัวละครได้ โอ้ตัวทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ หนูจะเลือกเป็นตัวผู้ชายแล้วกันนะคะ ว้าว เทไม่เบา แล้วก็ อุ้ยกล้ามเนื้อเหรอ บึกบึน บึกบึนสมชาย เอาว่ะ เอาแบบสุดๆเลยนะคะ จะเลือกเป็นคนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้อะไรอะบิวเหรอ ความอวบเหรอ skin tone อ๋อ ตรงนี้ปรับได้ทีหนึ่ง อันนี้เป็นหน้าตาใช่ไหมอ๋อ คือหน้าตา แล้วไม่มีผมทรง dreadlock เหมือนพี่เขาเหรอ น่าจะมี นี่ไง โคตรเท่นะคะหนูจะเอาเป็นสีนี้ แล้วก็ อุ๊ย เฮ้ย ก็สวยอยู่นะ ทรงเนี่ยอ่ะเฮ้ย เอาว่ะ สวยจัด หนูชอบทรงนี้ นี่ แล้วก็มีสีผมนะคะ สีชมพู สีชมพูด้วยนะคะ เลือกสีชมพูได้ด้วย เอาว่ะ เรามันคนจี๊ดจ๊าดนะคะ แล้วก็มีหนวดด้วย มีเลือกหนวดได้นะคะ เฮ้ย ได้อยู่นะ ว่าไป ไม่ใช่เล่นๆ หนวดสีชมพู <laughs> น่ารักกุ้งกิ้งนะคะ มีหนวดแบบนี้ด้วย โอ้ มันใส่ซ้อนกันได้เลยว่ะ ถ้าเราแบบเอาแค่นี้ เราก็จะเป็นแบบ เชฟที่แบบว่าดูแบบว่ามีภูมิฐานนะ เฮ้ย มันจะโหดเกินไปนะพี่ นะคะ แต่ว่า <laughs> ลูก <laughs> หนูไม่รู้ว่าการที่เราสร้างตัวเนี่ย เราจะกลายไปเป็นแบบว่า เชฟใหญ่ของแบบว่าห้องอาหารเลย หรือว่าจะเป็นแค่แบบลูกจ้างเนี่ยหนูก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเราต้องหน้าโหดไว้ก่อนเข้าใจปะ แล้วเราก็จะมี เฮ้ย จริงไหมเนี่ย เฮ้ย มีความแบบแต่งว่ะ แบบแต่งอะ เฮ้ย เราโคตรโหดเลยว่ะ นี่ไงล่ะ เฮ้ย ละเอียดนะ ละเอียดได้อยู่ แบบว่านึกว่าจะแบบว่ามีแค่ และสีชมพู สีชมพูปะล่ะ เฮ้ย สวยอยู่นะ แบบ ได้อยู่นะเว้ย นี่เราเอาเป็นสีเข้มแบบนี้นะ เฮ้ย เราเป็นคนเท่ เรามันคนที่คูลและเท่สุดๆไปเลย มีการแต่งหน้า และ เฮ้ย อันนี้คือกระ เฮ้ย มัน เฮ้ย ทำไมเราหล่อจังวะ แบบพอมีแล้วแบบดูแบบ ได้เลยอะ แล้วก็มี <laughs> หนูแต่งหน้าเข้าครัวเลยค่ะ เป็นไงคะอะไรอย่างงี้ สีชมพูไปเลย ใครจะแคร์หนูจะแต่ง นะคะ อันนี้ eye color นี่ไง สีตานะคะ แต่จริงๆ สีฟ้าสวยมากเลยนะ เออ เนี่ย สีม่วง เฮ้ย มีสีม่วง สีเทานะคะ สีน้ำตาล สีเขียวอ่อน เขียวเข้ม เฮ้ย คนที่มีตาสีเขียวเข้มนี่ดูมีเสน่ห์มากนะคะ เอาสีเขียวแล้วกัน ชอบนะคะ การแต่งตัวนะคะ ยังไงเราก็ หนูดูจากการแต่งตัวเราน่าจะเป็นเชฟเปล่าวะ หนูว่าใส่สีขาวมันดูดีมากเลยอะเอาเป็นรูปแบบไหนดี สีขาวนะคะ กางเกงอะ อ๋อกางเกงมีแค่สองแบบต่างกันไงวะ <laughs> ดูไม่ออก เป็นสีขาวไหม เนี่ยพอแบบว่าใส่สีขาวแล้วมันดูมันโอเคอะ สวยมากนะคะ แล้วก็มีหมวกด้วย เฮ้ย อ้าว แล้วใส่หมวกงี้แล้วเราจะแต่งผมมาทำไมอะ ไม่เอาอะเอาต้องเท่ไว้ก่อนดิวะ เส้นผมโรงอาหารช่างมัน <laughs> เฮ้ย มีรอยสักด้วยจริงปะเนี่ย โหอย่างงี้ ทำงานข้าราชการไม่ได้นะคะ เราเป็นแบบว่าต้นไม้หรือว่าแบบ เฮ้ย รอยสักเป็นเส้นๆ แล้วก็ เฮ้ย สักสองแขนไปเลยปะล่ะให้หนูว่าข้างเดียวพอข้างเดียวพอแบบเอาแบบ เป็น art อะไรอย่างเงี้ย ฟอนต์โลโก้ที่เสื้อเหรอ อ๋อ เหมือนแบบ ลายร้านอาหารป้าแต่ไม่สวยเลย <laughs> ทำไมไม่สวยเลยวะ มี back เหรอ back โลโก้โลโก้อุ้ยเดี๋ยวนะทุกคน ซูมไงวะเนี่ย คือมันเป็นลายปักด้วยนะเว้ย ไม่ใช่สกรีน เอ๊ะ แต่ข้างหน้าเมื่อกี้ อ๋อ หนูว่ามันจะเป็นลายปักเหมือนกันแต่มันเล็กมองไม่เห็นอะไรเงี้ย แต่พออยู่ข้างหลังมันรู้เลยว่าเป็นลายปักเว้ยทุกคนดู เออ มันไม่ใช่รอยสกรีนนะเว้ย มันเป็นการปักเสื้อ มันไม่ค่อยสวยเลยว่ะจริงๆแล้วอะเฮ้ย อันนี้อะเฮ้ย อันนี้ได้ปะวะ โคตรเท่ เอาว่ะ อ่ะประมาณนี้นะคะ เลือกได้ประมาณนี้ ซึ่งหนูว่ามันค่อนข้างที่จะลึกซึ้งได้พอสมควรเลยนะ เออ confirm ไปเลยไงล่ะ ชื่อนะคะ เราจะชื่อว่าอะไรดีวะ ชื่อว่าอร่อย ชื่อว่าอร่อยนะคะ อร่อยจากผู้นะคะ ชื่อว่าอร่อยนะคะ ชื่อจอยจัดๆเอาเลยนะ โอเค ชื่ออันนี้คืออะไร How would you like to be as the อร่อย คุณสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ทีหลัง อ๋อ เราจะเป็น he หรือ she นั่นเองนะคะ หนูจะเป็น he or him นะคะ โอเค เราเป็นเชฟอร่อยนะคะ เรียก he ได้เลยนะคะ โอเค เอาวะ เฮ้ย มีวิดีโอโชว์รูม เป็นไงคะ ชอบไหม เท่สุดๆไปเลย Move Freely อ๋อ นี่คือ ร้านอาหารของเรางั้นเหรอ ว้าว วิ เดิน smooth จัดจัด เข้าไปในร้านอาหารนะคะ เฮ้ย ภาพสวยอยู่นะ ดูดีอ่ะ ดูแบบโอเคทุกคน เฮ้ย สวัสดีค่ะ อาช็อก อัส นี่ผู้ช่วยเราเหรอ ชื่อคัสซิมนะคะ สวัสดีคัสซิม โอ้ ดูคุณสิ คุณอยู่ในชุดใหม่งั้นเหรอ ดูดีสุดๆไปเลย เหมือนมันสร้างมาเพื่อคุณเลยล่ะ โอ้ยไม่ต้องชมมากเลยนะ นาย สำหรับห้องครัวน่ะ ฉันติดตั้ง workstation ทั้งหมดแล้วนะ ทุกอย่างแล้วก็ทั้งการทำงานทั้งหมดนั่นแหละ ซึ่งหมายความว่าได้เวลากับการทำอาหารแล้ว เรามีเวลาเพียง3 วัน ก่อนการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของเรานั่นเอง <laughs> หัวเราะอะไรคะซิม โอ้ ฉันฝากของขวัญเล็กๆน้อยๆไว้ให้คุณ เพื่อช่วยให้คุณได้กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะ หวังว่าคุณจะชอบมันละ <laughs> อะไรเหรอที่บอกว่าเป็นของขวัญน่ะ เราต้องไปเปิดรายการอาหาร หูห้อง ครัวเราใหญ่โคตรโคตร มันต้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอฮาฟ ที่นั่งดูที่นั่งนี่มันเราจังวะอีก3 วันเราต้องเปิดร้านอาหารนะคะ เรามาดูเมนูหน่อยนะ หนังสือสูตรอาหารของคุณ สูตรอาหารทั้งหมดที่คุณได้เรียนรู้จะแสดงไว้ที่นี่ พร้อมกับขั้นตอนในการทำเลือกเนื้อและมันฝรั่งเพื่อเปิดหน้าสำหรับสูตรเฉพาะนี้ โอเค beef อ๋อ beef and potatoes เปิด นะคะ ภาพรวมของสูตร หน้านี้จะแสดงส่วนผสมทั้งหมดที่จำเป็น รวมถึง workstation ที่จำเป็นในการทำสูตรให้เสร็จสมบูรณ์ ก็คือบอกเครื่องมือด้วยนะว่าต้องทำจากตรงไหน เข้าใจและขั้นตอนสูตร สูตรแบ่งออกเป็นขั้นตอนทำตามลำดับที่ถูกต้อง เพื่อเรียนรู้วิธีการทำอาหาร โอเค โอเค ตัดมันฝรั่งให้กลายเป็นเฟรนช์ฟรายไงล่ะ แล้วก็เอามันฝรั่งนะไปทอดนะคะ ก็จะได้เฟรนช์ฟราย แล้วก็ อันนี้คืออะไรวะ หัวหอม shallot นะคะ chop shallot หั่นหัวหอมนะคะที่บอร์ดนะคะ จะได้ หัวหอมที่หั่นแล้ว แล้วก็เนื้อนะคะ แล้วก็สเต็กเนื้อสเต็กนะคะ โอเค ปักหมุดสูตร คุณสามารถปักหมุดสูตรอาหารเพื่อรับการแจ้งเตือนที่เป็นประโยชน์เมื่อทำงานในครัวได้ โอเค I got it pin โอเค เริ่มทำกันเลยใช่ไหม เฮ้อคุณจำสูตรนั้นได้ไหมอ่ะเป็นขั้นแรกที่เราได้เรียนรู้ในโรงเรียนสอนอาหารไงล่ะ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบในการเปิดครัวใหม่ของเราเนาะ ฉันเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดที่เราต้องการไว้ในชั้นวางแล้ว คุณเริ่มงานได้เลย <laughs> โอเค นำหัวหอมจากเชลฟ์นะคะ มานะคะ อุ๊ย สูตรอาหารที่ปักหมุดไว้ สูตรอาหารทั้งหมดที่คุณปักหมุดไว้ จากเมนูจะโชว์ที่ด้านบนขวาของจอของคุณ เริ่มต้นด้วยการดูรายการส่วนผสมและนำไปใช้จากชั้นวางของคุณ นี่เป็นขั้นตอนแรกของทุกสูตรเลยล่ะ โอเค I got it นี่คือชั้นวางนะคะ use แล้วก็เลือกหัวหอมและ potato มา โอเค เราจะได้นะคะ beef tea co chef นะคะ สำเนียงเป็นอะไรนะคะ มาเลย โอ้ใหญ่เบ้อเร่อเลย โอเค มาว่าง ที่ไหน โอเค ที่นี่ใช่ไหม wood take จับมีดนะคะอ้าว <laughs> ผิดว่ะ ต้อง Workstation คุณอยู่ที่ Workstation แล้ว เครื่องมือเหล่านี้เป็นที่ที่คุณดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆสำหรับสูตรอาหารของคุณ Next page นี่คือเขียงไม้ คุณสามารถใช้มันเพื่อเตรียมส่วนผสมที่ใหญ่และหนักได้ เอามาตัดสินา ด้วยแถบด้านบน คุณสามารถเลือกวิธีการเตรียมได้สำหรับตอนนี้คุณรู้เพียงวิธีเดียวในการเตรียมส่วนผสมนี้ คุณพร้อมแล้วละมาตัดกันเลย มานะไหนไหนไหน อย่างไรมันต้องทำอย่างไร โอ้ my god ฮะ ใช้ลูกศรลงเหรอ โอ้เฮ้ย เกมนี้มันใช้จอยได้ปะวะ ถ้าใช้จอยได้นี่คือรู้สึกดีมากนะหนูว่าลองดูดิ นี่ไงเอาว่า ใช่ปะ มันสั่นปะมันจะสั่นไหมอะ ingredient 1 2 back อันนี้เหรอ หัวหอม โอเค start start R R โอ้ย มันใช้จอยได้แต่เสียดายมันไม่สั่นโหถ้าสั่นนี่คือดีเลยนะ ได้แล้วนะคะ หัวหอม แล้วก็ มาเลย แต่ใช้จอยมันแบบไม่ต้องคลิกไง คือดีจัดๆนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วใช่ไหม เอาไปทอดนะคะ โอเค ถึงเวลาต้องทอดแล้วนะจ๊ะ ใช่บอ เอาต้องไปเอากระทะก่อนด้วย ไหนวะ กระทะโอ้อยู่นี่เอง เอาอันนี้ใช่เลย มาตั้งตรงนี้เลย โอ้ย มันคว้างลงไปเลย เลือก ไม่ใช่อ๋อเลือกไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้เอาไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อเราเอาเครื่องปรุงมาข้างๆแล้วก็ผัด ตรงนี้ใช่ไหมมันโอเคหรือยังดูตรงไหน ด้วยความแรงของความร้อนคุณสามารถทำอาหารได้ช้าลงหรือเร็วขึ้นได้เพื่อให้คุณปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการอ๋อใช้เปิดเพื่อหยุดการปรุงอาหารปัจจุบันระวังอาหารที่ทิ้งไว้นานเกินไปในช่วงปิดเครื่องจะเสียถ้าเราวางอาหารไว้มันจะเสียด้วยนะ นี่เพิ่มความแรงได้นะคะ ปิดอ๋อปิดไฟอาหารมันจะเย็นได้ยังอ่ะอันนี้หัวหอม สุกโอ้การดำเนินการเกี่ยวกับช่วงทำอาหารใช้ฟลิปเพื่อพลิกอาหารเลยโอ้คุณสามารถตรวจสอบระดับความสุกของอาหารแต่ละด้านได้ที่นี่อ๋อโอเคฟลิป R S flip เลยโอ้ well done it's well done โอเค ได้ยัง อันนี้อะไรอ่ะ เสร็จแล้วใช่ปะโอ้เกือบไหม้แล้วกูออกนะคะได้แล้วหรือยัง ทอดเฟรนช์ฟรายนะคะที่ตะแกรงนี้เครื่องมือ deep fryer ต้องเปิดไฟก่อนอ๋อ turn on นะคะเปิดให้มันรอให้มันกระทะมันร้อนก่อนแล้วค่อยใส่เข้าใจเปล่าใส่เลยบ่ได้เด้อใส่เลยมันจะไม่รอดมันจะอมน้ำมันนะฮะเชื่ออร่อยอร่อยดูทุกอย่างรอดหรือยังใส่ได้เลยหรือเปล่า ใส่เลยนี่ เอาวะ in progress ได้หรือยังเริ่มเรืองทองแล้ว ระวังมันจะไหม้เราปิดไฟได้เลยปะนี่โอเค แล้วเราก็ต้องไปจัดจานนะคะถึงเวลาจัดจานนะคะ <laughs> ถึงเวลาจัดจานแล้ว ใช่โอเค แอนเฟรนช์ฟรายของเรา มาจัดจานกันเลยนะคะกำลังจะเทลงไปแล้วนะฮะใส่โอ้โรยเกลือนิดนึงเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ง่าย ได้2 ดาว <laughs> 2 ดาวนี่มันเยอะหรือน้อยวะเนี่ย เกรดจาน นี่คือเกรดการดำเนินการทางเทคนิค มันแสดงวิธีการทำอาหารที่ดีหรือไม่ดีแหละหมายถึงเราได้ A ใช่ไหม A นี่คือดีหรือไม่ดีเนี่ยทำตามแต่ละขั้นตอนของสูตรเพื่อให้ได้เกรดที่ดีที่สุด ตัวอย่างเช่น พลิกเนื้อเพื่อให้สุกทั้งสองด้าน เพื่อปรับปรุงคะแนนการดำเนินการทางเทคนิคของคุณ อ๋อ ต้องทำตามสูตรเป๊ะๆถึงจะได้เกรดดีใช่ไหมเกรดนี้จะแสดงถึงคุณภาพของส่วนผสมที่ใช้ โดยให้คะแนนตั้งแต่1ถึง4ดาว โอ้ย4ดาวเลยเหรอ นี่2ดาวก็น้อยดี คุณภาพของผลิตภัณฑ์ขึ้นอยู่กับซัพพลายเออร์ที่ซื้อ มันอยู่กับวัตถุดิบด้วยเนี่ย โอเค เราดีที่สุดแล้ว ใช่ไหม คุยกับคาซิมนะคะ คาซิมนายสำเนียงอะไรแล้วนะ ลืม ดูเหมือนว่าคุณจะเริ่มชินกับการทำอาหารในครัวแล้วนะสินะ เราไม่ได้ทำอาหารนานเหรอเพิ่งจะรู้แล้วเนี่ย แต่ฉันคิดว่าสูตรเนี่ยยังขาดอะไรไปนิดหน่อยนะเนี่ยเนาะ มันขาดอะไรคาซิม tell me ฉันได้เพิ่มบันทึกลงไปในตำราอาหารของคุณแล้วดูไปสิ ไหนนายเพิ่มอะไรฮะ นายเพิ่มอะไร หนังสือได้รับการปรับปรุงตอนนี้คุณสามารถค้นหาเคล็ดลับการทำอาหารได้แล้ว เกณฑ์การให้คะแนนมีเกณฑ์หลายอย่างที่ส่งผลต่อเกรดของคุณ 1. เคารพเวลาการทำอาหารและใส่ส่วนผสมที่ขั้นตอนการทำอาหารที่เหมาะสม 2. การเพิ่มเครื่องเทศที่ถูกต้อง 3. การแสดงการกระทำของพ่อครัวเช่นการพลิกเนื้อ อ๋อพลิกเนื้อให้ได้ A บวกด้วย เกณฑ์การให้คะแนนพัฒนาทักษะการทำอาหารของคุณทำตามเคล็ดลับการทำอาหารเพื่อรับการดำเนินการทางเทคนิคที่ดียิ่งขึ้น <sighs> ยิ่งเกรดสูงเท่าไหร่อาหารของคุณก็จะดียิ่งขึ้นเท่านั้น เข้าใจได้นะ โอ้ไหนนายปรับปรุงส่วนประกอบอะไรงั้นรู้ อ๋อนายเพิ่ม เครื่องเทศเข้าไปสิเนาะ ชิมอย Flip the food bonus possible perfect season pin อ๋อเข้าใจแล้ว Chop Pick up frying Take โอ้ยฉันต้องไปล้างจานด้วยเหรอเนี่ยไม่มีพนักงานให้เราเลยเหรอเนี่ยล้างเองทำเองเราเองทุกอย่างเลย เสร็จด้วยยองนานเหลือเกินไม่มีการขัดเลยเหรออะไรนะ ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวเลย ไม่มีขัดฟองสบู่เลยเหรอโอเค เอาไว้ที่เดิมเหรอ อ๋อมาผัดใหม่โอ้ ใช่ไหมใช่ปะ แล้วก็ไม่มีอ๋อเข้าใจแล้วไปทำใหม่ใช่ไหม ตัดหัวหอม สตาร์ตือ ชบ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 โอเค แอนใช่อ้าวเดี๋ยวนะเนื้อเราหายไปหน่อยเราหาไม่เจออยู่ที่นี่หรือเปล่า โอเค มาแล้ว มาตัดกันเลย ขออีกชิ้นส่วนได้หรือไม่ นี่ เทค ได้แล้ว อย่าลืมคว้าเครื่องเทศก่อนเริ่มทำอาหารด้วยนะ สิ่งนี้คุณจะทำให้คุณไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาละเฮ้อ Thank you คาซิมนายช่วยได้ดีมากเลย อันนี้เฉียมไม่ เครื่องเทศ ฉันเมื่อยปากไปหมดแล้ว โอเค แล้วเราก็จะมาเขาทำอะไรนะ perfect with โอเค การทำอาหารในช่วงนั้นแบ่งออกเป็นการช่วงทำอาหาร S คือเริ่ม 1 คือแรก 2 คือวินาที ส่วนผสมในแต่ละขั้นตอน ส่วนผสมทุกอย่างปรุงด้วยจังหวะของตัวเอง สูตรอาหารจะแสดงให้เห็นว่าควรใส่ส่วนผสมแต่ละอย่างในขั้นตอนใด ถึงจะปรุงสุกได้อย่างสมบูรณ์แบบเข้าใจใส่เนื้อให้มันสุกก่อนแล้วก็ค่อยใส่หัวหอม ส่วนผสมทั้งหมดที่แสดงในขั้นตอน S จะต้องใส่ตอนเริ่มทำอาหาร ส่วนผสมในเวลาที่เหมาะสม ควรเพิ่มส่วนผสมที่เหลือในระหว่างขั้นตอนการทำอาหารตามลำดับเพื่อให้ได้คะแนนและการดำเนินการทางเทคนิคที่ดีขึ้น คุณสามารถเปิดใช้งานตัวเลือกการเตือนสูตรในการตั้งค่าเพื่อให้ตัวบ่งชี้เหล่านี้มองเห็นได้ในขณะที่อยู่ในการทำอาหาร โอเค เริ่มอ่ะมันต้องมีสเต็กก่อนใช่ปะล่ะแล้วค่อยใส่หัวหอมทีหลัง ใช่ป่ะ นี่จีเข้าไปต้องใส่หัวหอมตอนไหนอะตอนที่ช่วงที่1อะใส่เข้าไปอ๋อใส่ช่วงนี้โอเค นี่ไง เราไม่สามารถแบบว่าผัดได้เลยแบบชูชูชาชาอะไรเงี้ยเพิ่มไฟแรงหน่อยได้ไหมมันช้าเหลือเกินเฮ้ยฟิปเฮ้ยเดี๋ยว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 ฟิปหน่อยมันจะมาแล้วอีกด้านนู้น โอเคใส่เครื่องเทศยังไงสเต็กเดี๋ยวนะโอเคนี่คือเวลาที่เราจะใส่เครื่องเทศลงไปในจานอาหารของคุณเริ่มต้นด้วยการเพิ่มหยิบเครื่องเทศแต่ละอย่างที่ระบุไว้ในสูตรอาหารสิ่งนี้จะรับประกันได้ว่าอาหารจานนี้จะมีรสชาติที่ดี ไวน์ ใส่ แล้วก็ ใส่พริกไทยนะคะเมื่อปรุงอาหารเสร็จแล้วคุณสามารถใช้ Chef Sense เพื่อค้นหาความสมดุลของรสชาติได้โอ้ Chef Sense เหรอทำตามคำแนะนำเพื่อปรุงรสอาหารให้ถูกต้องหากขาดเครื่องเทศเพียงเล็กน้อยให้เพิ่ม1รายการลงไปในอาหารระวังปริมาณของเครื่องปรุงที่เติมเข้าไปในมื้ออาหารด้วยเพราะว่าจะไม่สามารถลบออกได้นะเข้าใจปรับการปรุงจนได้ความสมดุลที่สมบูรณ์แบบการหาความสมดุลที่สมบูรณ์แบบต้องใช้เวลาแต่ลูกค้าของคุณจะประทับใจต้องประทับใจอยู่แล้วดูไหนวะนะ Chef Sense ใช้ black pepper นะคะ ได้ยัง perfection โอเค นี่คืออาหารที่ perfection ต้องรอสินะเพิ่มไฟแน่นอนสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เสร็จยัง Homemade มาเซิร์ฟลาฟ ชัดจานกันเลยเอาเดียวทำไม <laughs> ไม่มีเฟรนช์ฟราย <laughs> อ้าว เดี๋ยวนะ อ้าวเฟรนช์ฟรายกูยังไม่ทำแล้วเนี่ยให้ตายเหอะ มาแล้วเฟรนช์ฟรายชาชากันเลยในเฟรนช์ฟรายและชาชาน ใส่เข้าไปเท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 โรยเกลือนิดนึงนะคะได้เพิ่มความอร่อยนี่ เรียบร้อย เฮ้ยได้ A บวกอาหารของคุณทำควรจัดใส่จานให้น่ารับประทานการชุบเหรออะไรคือการชุบปรับแต่งจานตามที่คุณต้องการได้เลยคุณสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของจานของคุณได้จากการทำสิ่งนี้ โอเคกด Y ใช่ปะเฮ้ยเครื่องมือแก้ไขจานนี่คือ Plating Editor ที่นี่คุณสามารถปรับแต่งรูปลักษณ์ของอาหารของคุณได้เฮ้ยดีจัง เลือกอุ๊ยใส่เขียงได้ด้วยเหรอแล้วก็อันนี้โอ้เปลี่ยนถ้วยเอาเป็นถ้วยสีนี้ชามอ๋อ หมุนได้ด้วยโอ้ my god เฮ้ยชามแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะ หมุนหมุนหมุนนี่อุ๊ยมีหลายชามแต่แบบถ้วยนี้สวยจัดเลยเอาแบบนี้นะโอเค อันนี้โอ้โหเดี๋ยวดิแต่งกันอย่างนี้เลยเหรอ หมุนได้ด้วยอ๋อหมุนหมุนหมุนอันนี้อะไร TD เป็น TD ได้ด้วยจัดอย่างนี้ลงไป และเดี๋ยวมันมีแบบหั่นด้วยเหรอเงี้ยโอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวนะอยากได้แบบหั่นน่ะ เดี๋ยวนะยังเล่นไม่ค่อยเป็นถ้วยเราแบบนี้ใช่ไหมจานเราสามารถเปลี่ยนได้เอาใหม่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 เมื่อกี้แบบไม่รู้เอาอันนี้แล้วก็ถ้วยแบบนี้อันนี้มันเปลี่ยนเป็นหั่นได้เว้ยคือสวยจัดอันนี้คือลงทีละชิ้นเลยเหรอเฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าแบบนี้สวยแล้วก็อันนี้มันฝรั่งลงตรงนี้ฝรั่งแบบเป็นลูกเต๋าว่ะโคตรสวยนี่นี่แล้วก็หัวหอมทีละอันเลยเหรอ วิหัวหอมแว่น นี่ เฮ้ยแบบลงแบบเรียงกัน อ้าวได้3ชิ้นเหรอ โอเคเฮ้ย นี่จริงปะเนี่ย ก็ใส่ซอสว้าวนี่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 แบบใส่นิดนึงแบบสวยงาม2อันไหม นี่แล้วก็ซอสนะคะเป็นแบบ มีการแต่งนะคะนี่มีสีด้วยเอาดิสีส้มนะคะเพื่อความดึงดูดในการทานนะคะว้าวนี่เพิ่มโหใบใหญ่จังมีสีใบสีม่วงมาทำอะไรครับมันใส่ได้เยอะเหรอนี่ใส่ตรงนี้นิดนึงเพื่อความสวยงามไม่ได้อยากใส่แบบเนี้ยใส่แบบแค่นี้ได้ปะ เสิร์ฟเลยเนี่ยใส่แค่นี้สวยสวยแล้ว นี่ คุณสามารถสร้าง layout ในการจัดจานได้หลายแบบสำหรับอาหารจานเดียวกัน นี่คือที่ที่คุณเรียกว่าจะใช้บริการอันไหน อ๋อทำได้หลาย layout ว่างั้นเถอะ โหมดภาพถ่าย ถ่ายรูปจานของคุณได้ตามสบายเลย ถ่ายรูปไว้ด้วย Take a photo ตาชานนะ Take a photo นี่ สวยสุด นี่ไง จานแรกของหนูเป็นไงบ้างคะทุกคน เออ เสิร์ฟได้ยังวะเนี่ย ใช้อันนี้นะคะ โอเค แล้วก็ออกใช่ ว้าว Look at that ดูนะสิว่ามันสวยงามแค่ไหน ได้ยัง A บวก คุยกับคาซิมนะคะ เป็นไงบ้างคาซิม สวยป่ะ เออทำเสร็จแล้วมันมีกลิ่นที่น่าทึ่งมากเลย เห็นได้ชัดว่าคุณไม่ได้สูญเสียทักษะการทำอาหารของคุณไปเลยนะเนี่ย ดูหน้ากูด้วย คุณคิดว่าอย่างไรล่ะ คุณมีความสุขกับมันไหม หรือคุณอยากจะทำอาหารสูตรต่อไปล่ะ คิดก่อนนะ ฉันคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะนานเกินไป ถ้าจะทำอาหารสูตรต่อไปน่ะ วันไม่ขอเจอกันที่คลิปหน้ากับสูตรอาหารครั้งใหม่แล้วกันนะ โอเค <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย